มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์สภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ สภาเกษตรกรแห่งชาติเสนอขอให้ยกเลิกการผลิตนำเข้าและการใช้พาราควอต คลอไพริฟอส และไกลโฟเซต นายประภัสปัญญาชาติรักษ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติเปิดเผยว่าได้ติดตามข้อมูลเกี่ยวกับพิษภัยอันตรายจากการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชสามชนิดได้แก่ พาราควอต คลอไพริฟอส และไกลโฟเซต เห็นว่าเป็นสารเคมีที่มีอันตรายร้ายแรงต่อเกษตรกรและผู้บริโภค รวมถึงประชาชนทั่วไป ซึ่งสภาเกษตรกรได้ประชุมพิจารณาหารือเรื่องดังกล่าว ในการประชุมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีมติขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งพิจารณาศึกษาหาสารทดแทนและยกเลิกการผลิต นำเข้า และการใช้สารเคมีอันตรายทั้งสามชนิดโดยเร็ว ความคืบหน้าโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ต้นไม้ที่ปลูกจำนวน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ต้น สภาเกษตรกรแห่งชาติได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายใต้ชื่อโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา เป้าหมายจำนวน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น เป็นเวลา สิบ ปี โดยสภาเกษตรกรจังหวัดทุกจังหวัดเข้าร่วมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พร้อมทั้งให้แจ้งผลการดำเนินโครงการให้สภาเกษตรกรแห่งชาติทราบเป็นระยะระยะ จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการ ทั้งนี้ คณะกรรมการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาแหล่งน้ำและจัดระบบชลประทานเพื่อเกษตรกรรม ได้รายงานข้อมูลที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีจังหวัดที่ดำเนินการปลูกต้นไม้ตามโครงการแล้ว เจ็ดสิบ จังหวัด จำนวนต้นไม้ที่ปลูก เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ต้น เกษตรกรดีเด่นปี หกสิบ สาขาทำสวน แนะจะประสบความสำเร็จในอาชีพได้ต้องจดบันทึก ทำฐานข้อมูลและต้องมีกลุ่ม นายพันศักดิ์จิตรัตน์ สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ หนึ่งใน สิบหก เกษตรกรที่ได้ผ่านการคัดเลือกได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในสาขาอาชีพทำสวน เตรียมเข้ารับพระราชทานโล่รางวัล ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พระพลาที่ประทับมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจมาก เป็นเกียรติประวัติในชีวิตและครอบครัว ตนเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่ทำด้วยใจจริงๆ เป้าหมายไม่ได้หวังอะไรมากนัก หวังแค่ได้ใช้ความรู้และถ่ายทอดกับเกษตรกร ในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรต้นแบบ นอกจากจะต้องมีความรู้ในการทำเกษตรแล้ว ต้องบันทึกข้อมูล ทำฐานข้อมูล และต้องมีกลุ่มประกอบอาชีพเกษตรกรรมร่วมกัน
แนวคิดต่อไปก็คือว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือทุกอย่างต้องต้องมีคุณภาพนะครับสินค้าที่เราเราผลิตขึ้นปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องทำคุณภาพหรือทำให้ดีที่สุดตามตามมาตรฐานการผลิตสินค้านะครับ ของเรานี่คือคือสิ่งที่ที่ที่ผมมองมุมมองอยู่แล้วก็สิ่งที่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรามองถึงว่าเออถ้าเราเราทำตรงนี้ ได้ก็ต้องมีฐานข้อมูลฐานข้อมูลก็หมายความว่าต้นทุนในการผลิต ต่างๆเนี่ยที่ที่ที่เราทำเนี่ยที่เราใช้เนี่ยต้องต้องมีข้อมูลมีข้อมูลหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยเราต้องจดบันทึกหมด จดบันทึกค่าใช้จ่ายอะไรทำอะไรแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราต้องมีการวางแผนว่าขั้นที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามได้ทำอย่างไรบ้างปัญหาเกิดขึ้นมีอะไรบ้างเราก็ต้องควรจะจดบันทึกเพื่อเพื่อจะได้เอามาอ่านภายหลังแล้วก็แก้ไขนั่นคือคือคือมุมมองของคนคนที่ทำทำสวนหรือทำทำการเกษตรนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมองไปข้างหน้าเอ่อที่ต้องใช้เทคโนโลยี หรือเครื่องจักรต่างๆที่เอามาช่วยเพื่อลดต้นทุนในการผลิตให้ได้แล้วก็จะได้เพิ่มผลผลิตในการจัดการของของเรานะครับเอ่อแล้วสิ่งที่เอ่อลืมไม่ได้ก็คือว่าเอ่อเราต้องอย่าโดดเดี่ยวเราก็ต้องมีกลุ่มต้องมีส่วนร่วมให้คนอื่นเมื่อเรามีความรู้หรือว่าเรามีแนวคิดอย่างไรก็ควรจะเอ่อให้คนอื่น เพื่อเผยแพร่คนอื่นเพื่อคนอื่นได้ไปการทำการทดลองแล้วก็จะได้มานั่งคุยกันว่าเออสิ่งที่ที่เราได้คิดที่เราได้ทำเนี่ยเออของคนอื่นสำเร็จของเราสำเร็จและอีกหลายคนไม่สำเร็จเพราะอะไรเออจะได้มาคุยกันนั่นนั่นคือสิ่งที่เป้าหมายที่ที่ผมคิดนะครับเออ
กลับมาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป เสนอข่าวโดยทีมประชาสัมพันธ์สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ